สวัสดีครับอยู่กับผมนนท์ในเกม Ranger ใน ID หลักนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเพชรที่มีถึง 7,200 เพราะว่าผมเดือนนี้ผมทำการเติม แพ็คเพชรไปนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะ 7,000 แล้วมันขาดเพียงแค่ประมาณ 300 ผมก็เลยจะการเติมไป 1 ครั้งนะครับ เพื่อให้มันครบ 7,000 ในการเปิดคอลโบเกียร์จันทาเอ้ยไม่ใช่คอลโบในการเปิดเกียร์จันทานั่นเอง เพราะว่าทีมผมนั้นต้องการเกียร์จันทาเป็นอย่างมาก เพราะทีมมีแต่ไหวพริบ <laughs> ล้วนๆเลยนะครับ ก็เลย จะทำการ เปิด แต่ถามว่าจะเปิดหมดไหมก็น่าจะไม่หมด เพราะว่าเราต้องการที่จะเก็บไว้เปิดคอลโบเพื่อมีคอลโบที่ผมชอบ ผมก็เลยจะทุ่มหมดหน้าตักนะครับถ้ามี แล้วก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับโพไซดอนด้วย ว่าเป็นยังไง ผมเห็นบางคนเขาบอกว่าโพไซดอนเนี่ย เก่ง แล้วก็มีการแบบไปโอ้อวดนะครับ ว่าโพไซดอนเนี่ยสามารถล้มอาม่าได้อาม่าแม่งกากนะครับ <laughs> แบบมันมี buff เดือนนี้ไงมัน buff ตั้ง 50% ครับ มันก็เลยยิงแรง แต่ถ้าถามผมว่าผม ให้ตัวไหนโหดกว่านะครับเพราะเห็นมีคนเอาไปเปรียบเทียบกับเบนิมารุด้วยนะครับ ก็เบนิมารุเนี่ยมันตัวก็ มันเริ่มเก่านะครับ ก็ยังไงดีล่ะ แล้วถามว่าตัวนี้มันจะติด beta นานไหมก็น่า จะไม่นาน แต่ถามว่าผมจะใช้ไหมก็ ตั้งแต่ผมสู้ไปนะครับ ก็หลายๆรอบเนี่ยที่ชนะต่อเนื่องก็ถึง 37 ครั้งก็เพราะ บาวเอ๊ะโพไซดอนไม่ใช่บาวโพไซดอนก็เจอคุณโยเมะนะครับ ก็จัดการเรียบร้อย เอาทีมอะไรดีล่ะ ทีมโยเมะเลยแล้วกันนะครับ ให้ดูคลิปตอนที่ผมสู้กับคุณโยเมะแล้วกัน คุณ2ไปเลย ซึ่งผมก็ยังใช้โพไซดอนร่างอัลต้านะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่า มันข้ามหลังเยอะกว่า จากการทดสอบหลายๆครั้งนะครับ ก็เลย ใช้มาโดยตลอด ที่เห็นว่าทำไมเรนเจอร์มันถึงไม่ออกไม่ลดตัวละครผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เนี่ยประมาณนี้ผมตอนผมสู้กับคุณโยเมะ ก็ทีมคุณโยเมะก็โหดมากนะครับ แต่ผมก็ได้ปรับเปลี่ยนเกียร์เรียบร้อยแล้ว ผมไม่เล่นทีม ออกตัวเร็วแล้วผมเล่นทีมปกติดีกว่า แล้วก็ถามว่า มีคนดูนะครับ อยากจะเห็นไอเทมก็เดี๋ยวจะเปิดในคลิปนี้ด้วยเลยละกัน ก็น่าจะทำเพียงการเปิด เกียร์น่าจะทำแค่คลิปนี้คลิปเดียวเพราะว่าเกียร์ผมก็เกียร์พื้นฐานนะครับ ไม่มีอะไรเลย ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ เปิดเกียร์ให้ดูกันแล้วกัน นี่ผมมีตะเกียร์4ดาวครับหยอกหยอกนี่ครับ ก็เป็น ไม้ปัดขนไก่เฮ้ยมาตีลูกไก่ปีใหม่ชิ้นหนึ่ง เทียนคริสต์มาสอันหนึ่ง ชุดลิมรุ2ตัวแล้วก็ โล่สะท้อนจันทรา1อันแล้วก็รองเท้าเลียวนาร์ด แล้วก็พวกเป็นชุดคริสต์มาสนี่ผมมีอย่างละ10เซต1เซตจะมีชุด เกียร์ชิ้นหน้า10ชิ้นเกียร์ชิ้นกลาง10ชิ้นแล้วก็เกียร์ตกแต่ง10ชิ้นนะครับ ก็ผมเรียกเป็น10เซตแล้วกันใส่ได้ทั้งหมด10ตัว ก็ประมาณนี้ส่วนของตกแต่งผมก็มีน้ำเต้าชาแมนจากการเก็บสะสมไว้ ไอ้แหวนเราจะไม่นับละกันเพราะแม่งกากนะครับ แล้วก็มีเครื่องประดับ ต้นไม้คริสต์มาส2ชิ้น แล้วก็เป็นเรดาร์ที่โคตรจะกระจอกแต่ผมก็ใส่เยลลี่เพื่อเสริมไว้เฉยๆเพราะว่าเป็นสายว่องไวก็เท่านี้นะครับ ไงล่ะพูดอย่างรวดเร็ว ไปเราจะไปทดสอบเลยผมจะพยายามคัดแต่ทีมที่มี อะไรดีล่ะอดัมนะครับอดัม ท่านพ่อนะครับ ต้องการทดสอบว่า ควรเปิดไหม ซึ่งแต่ละทีมที่ผมตีมานี่ก็ ตีโดยที่มีอดัมมาโดยตลอดนะครับ ทีมนี้ไม่เอา ผมขอเรียงเจมืดกับตัวบินนะครับ แต่ถ้ามีอดัมกับตัวธรรมดานี่คือสู้หมด ถ้าเขาไม่โหดมากนะ ทีมนี้ สู้ได้แต่แบบ โอเคตีไปแล้วกัน มันรีไม่เจอทีมอดัมครับก็ เพิ่มระดับไปก่อนแล้วกัน อดัมมันจะอยู่ลีกที่สูงกว่านี้ก็ได้เราก็จะไปหานะครับ ผมขออนุญาตกดธรรมดาที่ไม่คูณก่อนแล้วกันเพราะว่า ถ้ากดคูณเลยแม่งก็ไปอัพแร่นะครับ โอเคคูณออกไอ้ซูมออก ก็นี่ครับบาลโพไซดอนผมจะใช้ทีม B ดูแล้วกันอ่ะดูดิ ก็ damage ถ้าจะมาก็จะมาจากบาลจักรพรรดิล็อกนะครับตัวหนึ่ง damage ที่เหลือก็จะมาจาก ตัวนี้แล้วกัน ครับประมาณนี้ เฮ้ยเริ่มสถานการณ์ไม่ดีละใช้ทีม B ทีม A หน่อย โอเค ก็โพไซดอนก็ยิงเรื่อยๆนะครับ ข้ามหน้าไปยิงข้างหน้ามั่งข้างหลังมั่งก็ผัดๆกันนะครับถ้าส่วนมากบาลโพไซดอนเนี่ยไม่ใช่บาลชอบติด ทรราชเจ้าสมุทรโพไซดอนเนี่ยจะยิง พื้นหลังเป็นหลัก ก็ ประมาณนี้แล้วกันดูการต่อสู้ของโพไซดอนนะครับ ก็แทงรัวๆอย่าง no item ก็ไม่แปลกครับผมเดือนนี้ buff พลังโจมตี 50% แล้วก็ลดแร่30ใช่ ก็ ตีแรงโหกสุดๆรุนแรง ทีมนี้ สู้ได้แต่เราจะไม่เอาเราต้องการอดัม ไม่ อ้าวอดัมแต่มีเจมืดว่ะ เจมมืด140อ๋อขอข้ามแล้วกันผมไม่ชอบเชียร์มืดอะถึง140ก็อันตรายนะครับผมเคยโดนแล้วแม่ง140ใส่เกียร์จันทรา3ชิ้นอะ กระจุย แม่งติดดีมาก ไม่ต้องเลยนี่ ทีมนี้ สู้ได้ แต่เราจะไม่เอาแล้วกัน เราต้องการทีมที่ โปรอย่างนั้นเลย ก็ขอตีหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อเพิ่มลีก มันก็ใกล้จะจบลีกแล้วนะครับวันนี้ก็วัน พฤหัส ใช่น่าจะวันพฤหัส ก็จบๆเร็วๆไปเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาโปร ก็ระวังการซื้อรหัสตอนนี้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าได้อดัมมาในราคาที่แบบถูกผิดปกติหรือว่า ลีกสูงผิดปกตินะครับก็ควรระวังก็คิดว่ามันเป็นโปรไปซะ ดีมาหลายรอบก็ยังไม่เจออดัมเลยแม้แต่ตัวเดียว ตอนที่ผมจะสู้กับอดัมเพราะว่าผมจะเอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะว่าจะเปิดดีไหม ไม่แน่เราก็อาจจะไปรอธาตุ มืด ใช่ธาตุมืดธาตุมืดเดือนหน้า แล้วถามว่าคอลโบคนนี้คนข้ามไหมซับคนที่เป็นสาย นี่ชนะได้แต่ไม่เอา สายฟรีก็ควรข้ามนะครับไปเก็บ <laughs> ธาตุมืดใหม่เถอะเดือนหน้า แล้วก็ไปลุ้นคอลโบอีกเดือนถัดไปเลยนะครับจะคุ้มกว่า เพราะว่าคอลโบคราวนี้มันมาแค่เท่เฉยๆอะ แต่เดือนนี้มันก็เก่งนะแค่นั้นแหละ ไม่เจออดัมเลยนะครับ มาแล้วเจอพอดีเลย เจมมืดอีกแล้วเหรอ สู้ ไปกันเลย ดูซิว่าเราจะชนะอดัมได้ไหมนะครับอดัมแม็กซ์ซะด้วย นี่ก็เป็นทีมที่โหดมาก ผม กังวลอยู่อย่างเดียวผมกังวลเจมมืดอย่างเดียวแหละ หวังว่าจะไหนดูอดัมสิ อดัมไม่เห็นนะครับ เซฟตัวละครนิดนึง ไม่เห็นแล้วเห็นแล้วอ๋ออดัมโดนโทวะฝังอยู่นะครับก็ว่าอยู่ด้วย ทำไมไม่มาแทงหน้าวะ โอเคทีมก็ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยเดียว ดีดี เนี่ยเห็นไหมครับอดัมยังโดนสตันอยู่นะ เดี๋ยวดูนะอดัมจะโดนลำนำมาโดนลำนำแล้วเรียบร้อย โอเค จุดอ่อนของอดัมก็คือฮิมาวารินะครับ เรียบร้อยอดัมเป็นฝั่งผมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้โพไซดอนแทงรัวๆเลยแล้วกัน แทงยาวๆโอเค ไปเราจะไปหาโทวะกันต่ออีกรอบหนึ่ง เฮ้ยขึ้นระดับเลยเว้ย ขอให้เจอไวๆแล้วกันทีมที่มีโทวะ เอามาละเจอพอดีเลย โอ้โหโหดมาก เอาไงดีล่ะ เพิ่งขึ้นลีกมาซะแล้ว โอเคข้ามหน่อยเพื่อเจอยูทูบเบอร์ถ้าเราไม่เจอเราก็จะมาสู้คนนี้แล้วกัน คนนี้หนึ่ง ไทยรมเหรอ ไม่มีโท <laughs> ไม่มีอดัมไม่เอา ทีมนี้ก็ไม่มีนะครับ โพไซดอนโพไซดอนมองเป็นอดัมได้ไงวะ เจมมืดอีกแล้ว ไม่มี ไม่มี <laughs> มีเจมมืดตรงบินอีกแล้ว ไม่มีอดัม อันนี้ก็ไม่มี ไม่มีเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มีอดัมเลยแล้วกัน มาครับมาเราก็มาเจอกับอันนี้แล้วกันเพราะว่า <laughs> ผมรีหาประมาณ10 กว่านาทีแล้วแม่งไม่เจอนะครับ ก็เราจะขึ้นอีกให้สูงกว่านี้แล้วกันเพื่อไปหาอดัมต่อ ทีมนี้ผมพอสู้ได้นะถ้าเกียร์เขาไม่โหดนะ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นเลเวลน้อยที่เกียร์โหดเกียร์แน่นหรือเปล่า แต่ก็น่าจะไม่ขนาดนั้น ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกัน โอเคน่าจะไหวนะครับเบนิมารุเจออดัมเจอโพไซดอนนะครับ ก็ให้ดูในคลิปนี้แล้วกัน อีกฝ่ายทีมก็อย่างที่เห็นครับผมโหดอยู่นะ โหดโหด ผมก็จะใช้โพไซดอน stack ตัวเอาแล้วกันน่าจะง่ายกว่า เบนิมารุน่ารำคาญคือ buff อมตะนะครับแต่ขอให้ไม่มีแค่นั้นก็หมดปัญหาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันกับการยิง ของโพไซดอน ไม่ได้เรียกเลยเอาตัวออกมาแทงก่อนนะครับ <laughs> ไม่ได้เรียกบอก แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอไปรับก่อน เอาละครับมากลับมาต่อ <laughs> เมื่อกี้ของมาส่งนะไปรับของมาก็เรียบร้อยครับผม มาได้จังหวะพอดีเลยของ โอเคก็ น่าจะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ หรือว่ายังไม่หมดวะขนนก น่าจะหมดแล้วสิขนนก อ๋อหมดแล้วก็ ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ พูดเรื่องอะไรต่อดีล่ะก็ไม่น่ามีอะไรพูดนะครับ ก็ ขอให้โชคดีนะครับสำหรับใครที่หวังว่าจะให้ทีมแข็งแกร่งนะครับที่ถ้าไม่ชอบคอลโบเรื่องนี้ครับก็ข้ามซะแล้วก็ไปรอธาตุมืดแต่ถ้าใครชอบก็จัดนะครับขอให้ได้คุณได้อดัมและก็โพไซดอนอย่างที่คุณต้องการนะครับ ถามว่าตัวละครมันดีไหมก็ดีสำหรับเดือนนี้แต่ถ้าเดือนหน้าผมไม่รู้ก็ขอให้มันยังเก่งแล้วก็ไม่ drop ขนาดนั้นนะครับซึ่ง <laughs> มันได้ตัวนี้มาแล้วซึ่งผมก็เอากบแดงยัดแล้วถามว่าทำไมผมถึงทำไอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับ ไม่รู้ <laughs> มันเท่แค่มันเท่เฉยนะครับตัวยิงป๊อปคอร์นยิงข้าวโพด แค่นั้น เราจะเอาอะไรมากเข้าใจไหม นี่ผมยัดตัวนี้ให้แม่งเลย แล้วก็ยัดมาอีกตัวหนึ่งนี่ แล้วก็ตัวอะไรอีกดีล่ะ ไอ้กบมีกบ โอเคแต่ยังไม่แม็กว่ะ อีกสักนิดสักหน่อย เอาชาวร็อกเก็ตไปแล้วกัน แล้วก็ ชาวร็อกเก็ตอีกตัวเลย <laughs> โอเค double ชาวร็อกเก็ตนะครับ แล้วก็ double เรือดำน้ำด้วย ก็ ค่าอยู่ที่ 300,000 โห ถูกมาก ก็เราจะไปทดสอบกันเลยแล้วกันเราจะใส่เกียร์ธรรมดาให้มันไปเลยแล้วกันนะครับ ก็เกียร์ธรรมดา ก็อันนี้แล้วกัน300เท่า ส่วนแร่ใช้600ไม่เอายังถูกไม่พอนะครับนะเรา ยัดอันนี้ต่อ นี่ โอ้เหลือ300ถูกมากนะครับ อยู่ไหนวะเกียร์รองเท้าไอ้กระเป๋า ธรรมดาไปแล้วกันโอเคครับผม ไปเราไปทดสอบดีกว่าว่า skill มันสวยไหม <laughs> ตอนแรกว่าจะจบคลิปแล้วก็ขออีกสักหน่อยนะ ทีมนี้แล้วกันยังไม่ได้ยัดใส่ตัวละครลืม ทีมนี้แล้วกันเอาเอลซ่าออก <laughs> โอ้โห ตัวนี้มันแข็งแกร่งกว่าเอลซ่าแล้วเหรอวะ โอเคไปเราไปทดสอบกันเลยดีกว่า ตอนแรกว่าจะจบคลิปแล้วแต่ขอสักหน่อยวะเฮ้ยเอาโทวะเอาไปทำไมวะ กับบอก skill ครับผมโคตรเท่ จริงโอ้โหย่อน เสียดายที่มันแบบไม่ได้ยิงจากกระบอกปืนครับถ้ายิงจากกระบอกปืนจะเท่มาก ลึกไหมวะ ยืนจุดก็ไกลอยู่นะครับผมไม่รู้ว่ายืนจุดเท่าไหร่ลืมดู <laughs> โอเคความเท่ก็ดูดีนะครับ โอ้โหแม่เดียวสลายโอเคจบคลิปแล้วครับ ก็ บ๊ายบายครับผมขอให้โชคดี ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องกดไลค์เพราะว่ามันไม่จำเป็นขอให้คุณติดตามช่องของเราไว้ก็ ท้ายคลิปจะมีคลิปเสริมด้วยแล้วกันเป็นคลิปตอนผมเปิดที่ผมไม่เอาลงแต่ก็แปะไว้ท้ายคลิปเพื่อคนดูชอบนะครับบาย แล้ววันนี้ผมจะมาทำการเปิดอดัม เพียงแค่น่าจะ5ตัว เพราะว่าผมเชื่อนั้นว่าท่านพ่อนั้น โอยาชิผู้นี้ต้องออกอย่างแน่นอนก็เลย อยากจะเปิดสักนิดนะครับมา ในตั๋วมันมีอยู่3ใบใช่ไหมซึ่งไอ้ค่าพวกเนี้ยไอ้พวกเพชรม่วงเนี่ย มันควรจะเอาไปลงทุนแต่อย่างอื่นนะครับแต่ผม <laughs> ขอสักหน่อยเถอะว่า มันควรจะไปลงทุนกับการเปิดพวกขนนกหรือว่าเปิดตัวละครอย่าง พวกแบบ ทำพีร้อยครับแต่ผมขอสักหน่อยเถอะ ต้องภาวนาก่อนนะครับ ท่านพ่อ ท่านได้โปรดมาอยู่กับข้าด้วยเถิด ข้านั้นต้องการแค่อดัมตัวเดียวเท่านั้นและมันใกล้จะหมดเวลาอีกแล้วอีก28นาที ท่านนั้นโคตรจะเท่ ท่านพ่อ ชายเพียงคนเดียวที่มีใบมะเดื่อแปะอยู่ที่กลางลำตัวและผมนั้นเชื่อว่า พูดดีๆแล้วกันผมเชื่อว่ามันต้องมีการเตะสักครั้งหนึ่งแล้วมันต้องหลุดอย่างมาอย่างแน่นอน แบบนั้นผมจะทำการกดตอนที่ท่านนั้น ทำการง้างหมัดแล้วกัน โอเคยังแล้วกันวันหนึ่ง ท่านง้างหมัดเมื่อไหร่ข้าก็จะสุมหมัดแล้ว ต้องมาแล้วจังหวะนี้นั่นไงโอ้โหอดัมไม่สัตว์อดัมตัวสีดำเลยก็